สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ แอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สวัสดีตอนเช้าๆวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดท่านผู้ชม อ้าวคุณพ่อคุณแม่สำหรับคลิปนี้มาตามกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะฮานอยมัดรวม เมื่อวานนี้ก็โชคหมานกันไปคือเก่าเนาะค่ะเนาะสามตัวบ่แตกท่านผู้ชม โชคหมานกันไปคือเก่าท่านผู้ชมสำหรับ ฮานอยมัดรวมเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ แตกทั้งสี่รอบเด้อค่ะเด้อกาชาด พิเศษปกติและ วี ไอ พี เมื่อวานนี้เขาสี่รอบอีกแล้วท่านผู้ชมเด่นศูนย์กับหนึ่งวิ่งศูนย์รูดศูนย์ เจาะแตกท่านผู้ชมเมื่อวานเจาะแตกสองคู่เด้อค่ะเด้อเด่นศูนย์กับหนึ่งวิ่งหนึ่งรูดหนึ่งท่านผู้ชม ดีใจกับ พ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อ กาชาดเข้าไปที่ สองหกท่านผู้ชมสองหกตรงๆนะคะรอบกาชาด พิเศษเข้าไปที่ห้าเจ็ดตรงๆนะคะห้าเจ็ด เจาะแตกเด้อค่ะเด้อ ปกติเข้าไปที่ห้าหนึ่ง หนึ่งห้าตัวกลับท่านผู้ชม อ่าอันนี้ชุดวัดใจชุดวัดใจ วี ไอ พี หกสอง สองหกหกสองมาสองรอบท่านผู้ชม กาชาดกับ วี ไอ พี ช่วงหลังๆมานี่คุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งบ่ ฮานอยมัดรวม เลขจะมาซ้ำๆแต่ตัวเก่านะคะเนาะ สองสามสี่มื้อแล้วเด้ท่านผู้ชม อ่าเอารอบกาชาดมาออกเอารอบพิเศษมาออกจังสี่แม่ท่านผู้ชมเลขมาซ้ำๆแต่ตัวเก่าเนาะ กะเข้าทางเฮาอยู่เด้ท่านผู้ชมเพราะว่า ถ้ามันเข้าในตารางเฮาก็ดีไป เนาะเฮาก็สิได้สองรอบสามรอบสองเด้งสามเด้งท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยดีใจกับทุกท่านเด้อค่ะเด้อสำหรับท่านใดที่ถือเมื่อวานนี้ก็ถ้าลงสี่รอบก็แม่นได้ทั้งสี่รอบเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้เข้าไปทั้งสี่รอบท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ก่อนจะมาเบิ่งแนวทางตัวเลขท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องน้ำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มท่านผู้ชม เข้ากลุ่มไลน์ฟรีทักไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้านะคะ หากท่านใดที่บ่อยากรอแนวทางโดนเนาะท่านผู้ชมบ่อยากรอแนวทางโดนถ้าอยากได้แต่เช้า เข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเข้าบ้านแอดมินหนูน้อยนะคะ ทักไลน์มาเลยนะคะ ทักไลน์ ไอ ดี ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็สิมีรีวิวมาให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งนำเนาะค่ะเนาะสำหรับท่านใดที่เป็นฝ้าแล้วก็ ได้ใส่เซรั่ม ตัวนี้แอดมินหนูน้อยไป คุณพ่อคุณแม่ที่ได้ไปแล้ว ตอนนี้ก็บ่ทันเห็นรีวิวส่งมาให้หนูน้อยเบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะ บางท่านก็บ่มีไลน์ท่านผู้ชม อ่าส่วนหลายเพิ่นก็ โทรสั่งเนาะค่ะเนาะบางท่านแม่แม่พ่อพ่อบางท่านเพิ่นก็บ่มีไลน์ท่านผู้ชมใส่แล้วเป็นจังใดก็บ่รู้คือกันเงียบมิดซีรีอยู่ บัดที่นี้ ก็มีอยู่คุณแม่ท่านนึงเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ มีไลน์กับแอดมินหน่อยท่านผู้ชม แต่ว่าหน้าแม่บ่เป็นฝ้า แม่เป็น เจ็บตาเป็นตาต้อเนื้อไหม ท่านผู้ชมคุยกับแม่ แม่ว่าเป็นตาต้อเนื้อ อันนี้หนูน้อยก็บ่รู้เด้อค่ะเด้อว่าตาต้อเนื้อมันเป็นจังใดเนาะท่านผู้ชมต้อเนื้อเพิ่นว่าจังซี่ล่ะก่อนที่เพิ่นสิมา ใส่เซรั่มนี่ แม่เพิ่นเจ็บตา เพิ่นว่าน้ำตาเพิ่นเนี่ย อ่าสิไหลตลอด อ่าแอดมินหนูน้อยก็เลยว่า แม่เพิ่นว่า คนที่เจ็บตานี่ เพิ่นเอาเซรั่มไปฉีดตา มัน มันดีดิแม่ รู้สึกว่ามันหายบัดที่นี่แม่ก็เลยลองเอาไปเฮ็ดคือแอดมินหนูน้อยแนะนำไปไหมท่านผู้ชม อ่า ฉีดมือแรกเข้าไป ก็สิเป็น อ่า แสบๆจักหน่อยเนาะคะเนาะแม่ฉีดมือแรกเพราะว่า อ่าเฮาใส่ครั้งแรกได้ท่านผู้ชม แต่ขนาดหนูน้อยใส่ครั้งแรก อ่า ฉีดแค่หน้านี่ท่านผู้ชม มันก็เป็นแบบยิบยิบยิบยับเนาะบัดนี้แม่เพิ่นก็ไปฉีดใส่ตา เพิ่นว่าตื่นเช้ามาน้ำตาเซาไหลตั้งแต่ครั้งแรกเลยท่านผู้ชม ตื่นเช้ามาบัดที่นี่มื้อที่สองมา น้ำตาก็บ่ไหลตาแห้งเลยท่านผู้ชม จากที่ว่าน้ำตาไหล ตาแห้งเลย แม่ว่าบ่แสบตาแล้ว เพราะว่า แม่เอาไปฉีดตาหนูน้อยว่าแม่บ่ต้องเอาไปฉีดโดยตรงเด้อใส่ตานะ ฉีดธรรมดาคือเฮาฉีดหน้านั่นล่ะ มันก็เข้าตาเฮาแล้วแม่นบ่บ่ต้องไปฉีดอ่าใส่โดยตรงปานนั้น แม่ว่าแม่ใส่มาหลายมื้อแล้วเด้ท่านผู้ชมหนูน้อยก็เลยทักไปถามแม่ เดี๋ยวนี้ตาแม่บ่เจ็บบ่แสบแล้วก็น้ำตาที่เคยไหลแห้งไปแล้วว่าซั่น อันนี้คุณแม่เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะคุณแม่เพิ่นใส่จริงท่านผู้ชมบัดที่นี่ แอดมินหนูน้อยก็สิเอาท่านนี้ท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่ ท่านนี้ท่านผู้ชมจำได้บ่อ่าที่แอดมินหนูน้อยเอามารีวิว ตอนนั้นเพิ่นใส่ไปได้สิบเจ็ดมื้อ เดี๋ยวเอาภาพใหญ่ให้เบิ่งท่านผู้ชม อันนี้ก็คือเจ้าของแบรนด์ท่านผู้ชม อันนี้ก็คือเจ้าของแบรนด์เพิ่น อันนี้เจ้าของแบรนด์เพิ่นเด้อท่านผู้ชม เจ้าของแบรนด์รอๆท่านผู้ชม เซรั่มขวดบักใหญ่เด้อท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่อยากจะลองใส่ก็คือว่าโทรมาสั่งได้เลย แอดมินหน่อยสั่งมา สามสิบ สี่สิบ ขวดแล้วเด้อท่านผู้ชม ใส่กับสบู่ก็ได้ท่านผู้ชม ใส่คู่กัน ทอกันเลยท่านผู้ชมราคาทอกัน อ่าสบู่หนึ่งก้อนเซรั่มหนึ่งขวดจัดโปรก็สี่ร้อยเหมือนกันนะคะสี่ร้อยส่งฟรีแบบโอน มาเบิ่งท่านผู้ชม โทรศัพท์มันคืนมาแล้วท่านผู้ชม สำหรับรีวิวนี่ลูกค้าเพิ่นใส่จริงเด้อค่ะเด้อ นี่ท่านผู้ชมท่านนี้ที่เพิ่นใส่ไป ได้สิบเจ็ดมื้อ อันนี้ก็คือว่าครั้งแรกนี่ท่านผู้ชมครั้งแรกที่ใส่อันนี้ฉีดสเปรย์อย่างเดียวเด้ท่านผู้ชมเพิ่นจะฉีดสเปรย์อย่างเดียว บ่ได้ใส่สบู่ อันนี้ก็คือว่าใส่มาสิบเจ็ดมื้อ ล่าสุดเนาะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือล่าสุดท่านผู้ชม อันนี้เริ่มใส่มือแรกครั้งแรก รีวิวมือมื้อนี้ท่านผู้ชมอ่า เจ้าของแบรนด์เพิ่นส่งมาให้ คือว่าคนนี้เพิ่นส่งให้ คนนี้ใส่ ตอนนี้ เพิ่นใส่ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดสิงหาจนเท่า ฮอดมื้อนี้ล่าสุดก็คือได้ตัวนี้มาเนาะท่านผู้ชมเพิ่นว่า ฝ้าจางออกมากเลยท่านผู้ชม ประมาณเดือนกว่าเนาะท่านผู้ชมเกือบสองเดือนแต่ว่าบ่ทันถึงสองเดือนตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดสิงหาเพิ่นเริ่มใส่มื้อนี้ก็วันที่สิบเอ็ดตุลาเกือบสองเดือนเนาะท่านผู้ชม บ่ทันฮอดสองเดือน เกือบสองเดือนขาดไปจักมื้อท่านผู้ชม อันนี้ก็คือ ลูกค้าเพิ่นทายมาให้เบิ่งท่านผู้ชมลูกค้าของของเจ้าของแบรนด์แต่ว่าลูกค้าแอดมินหน่อยสั่งไปส่วนมากเพิ่นบ่ค่อยมีฝ้า น่าจะตกร่องเนาะค่ะเนาะน่าตกร่อง หากท่านใดที่อยากจะลองใส่เนาะท่านผู้ชมก็คือสั่งกับแอดมินหนูหน่อยได้เลยเด้อค่ะเด้อ เซรั่มหนึ่งขวดสองร้อยห้าสิบบาทจะมีค่าส่งด้วยนะคะค่าส่งก็ประมาณ สามสิบห้าถึงห้าสิบ บาทเด้อท่านผู้ชม ถ้าสั่งสองขวด แอดมินหนูน้อยก็จัดโปรให้เลยนะคะสองขวดสี่ร้อยบาทส่งฟรี ขอเป็นแบบโอนเด้อค่ะเด้อแต่ว่าถ้าหากท่านใดที่อยากจะเอาสบู่ไปใส่น้ำก็ได้ท่านผู้ชมสบู่ก็ใส่ดีคือกันหนูน้อยก็ใส่ทั้งสบู่ทั้งเซรั่มเด้อแต่ว่าหนูน้อยก็บ่ค่อยมีฝ้าท่านผู้ชมตอนนี้หน้าใสเต่งตึง เหมาะมากๆกับ ท่านใดที่มีปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำเนาะท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่อยากลองใส่เนาะค่ะเนาะก็สั่งได้เลย เอาบัดที่นี้มาต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะฮานอยมัดรวมท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมด้วยค่ะเด้อแอดมินหน่อยฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ ก็สิได้มีกำลังใจมาลงคลิปให้คุณพ่อคุณแม่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันเนาะค่ะเนาะ แนวทางเลขเด่นจับวินวันนี้นะคะคลิปนี้ บ่มีเลขเด่นมาให้เลยท่านผู้ชม พระอาจารย์บ่ทันส่งให้อยู่เพราะว่าคลิปนี้แอดมินหน่อยอัดตอนกลางคืนลงให้ พ่อพ่อแม่แม่ยามมื้อเช้าเด้อค่ะเด้อ มื้ออื่นเช้ามีลาวพัฒนาแอดมินหน่อยย่านลงคลิปฮานอยสาย จำเป็นต้องอัดตอนกลางคืนเด้อท่านผู้ชม ก็เลยบ่ได้ อ่า แนวทางเลขวิ่งให้คุณพ่อคุณแม่นำเลย แนวทางเลขเด่นจับวินวันนี้นะคะหนึ่งสองหก เจ็ดสามสี่ เด่นหนึ่งตามสูตรเด่นหนึ่งกับสองเด้อท่านผู้ชม ตามสูตรแล้วเด่นหนึ่งกับสองแต่ว่ามื้อนี้บ่เด่นดิท่านผู้ชม ไม่เด่นนะคะหนึ่งกับสอง ตามสูตรแล้วเด่นหนึ่งกับสอง อ่าแอดมินหน่อยจัดให้วิ่งสองรูดสองนะคะ จังใดต้องมาตัวหนึ่งท่านผู้ชม อ่าสิบห้าคู่วิน หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สองหก สองเจ็ด สองสาม สองสี่ หกเจ็ด หกสาม หกสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสี่และสามสี่นะคะ มื้อนี้คาดว่าแนวทางจะเดินต่อเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เข้าเนาะค่ะเนาะถ้าผ่านเมื่อวานมาแล้วมันบ่น่าหลุดนะท่านผู้ชม เมื่อวานนี้วันวันพฤหัส มื้อนี้วันศุกร์ น่าจะเดินต่อนะท่านผู้ชมอ่าเลขเด่นมื้อนี้มันบ่เด่นไหมท่านผู้ชมมันบ่เด่น บ่เด่นชนกับเลขประจำวันเลย อ่าเลขที่ชนกับเด่นประจำวันมีอยู่ สองตัวก็คือหกกับสามท่านผู้ชมมาที่นี่ เด่นสองตัวนี่หลุดยากท่านผู้ชม เด่นในตารางสองตัวนี้ถึงจะบ่ชนกับประจำวันแต่ว่าก็หลุดยาก มาที่นี่แอดมินหน่อย สิเจาะให้แบบนี้เด้อค่ะเด้อ เจาะให้แบบนี้ท่านผู้ชม ถ้าเลขเด่นสองตัวนี้มาจังใดก็บ่น่าเจาะพลาดนะท่านผู้ชม อ่าเด่นหนึ่งกับสองวิ่งสองรูดสองสี่น้อยเด้อค่ะเด้อฮานอยตารางนี่มัดรวมสี่น้อยนะคะ เน้นอ่าพิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วคือหยุด บางคนกับประหยุดดอกท่านผู้ชมเพิ่นกลับไปทั้งสี่รอบหกคู่เด่นเน้นเจาะบัดที่นี้แอดมินน้อยสิเจาะหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองสามสองเจ็ดหกสี่และสามสี่สิเจาะไปจังสี่เด้อค่ะเด้อเป็นหยังคือคือเจาะไปจังสี่อ่าเพราะว่าเลขเด่นอ่ามันบ่ชนประจำวันเนาะค่ะเนาะบัดที่นี้แอดมินน้อยก็สิเจาะเลขเลขเด่นประจำวันนี่ใส่กับตัวที่เด่นในสูตรท่านผู้ชม เจาะไปแบบนี้ ถ้า ถ้าเลขมาหกคู่เนี่ยก็ต้องมีให้เห็นท่านผู้ชมบ่น่าเจาะพลาดนะหกคู่นี่ต้องมีให้เห็นอ่ะสองคู่วัดใจท่านผู้ชมสองคู่วัดใจนะคะสำหรับท่านใดที่ทุนหน่อยนะคะเนาะบ่มักหลายสองคู่วัดใจหนึ่งหกและสองสามอันนี้ก็ต้องวัดใจเสี่ยงดวงเอาเด้อท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าบ่อยากพลาดอีหลีก็คือสิบห้าคู่วิน มันก็บ่พลาดอีหลีละท่านผู้ชมสิบห้าคู่วิน ถ้ามันเข้ามือใดสี่รอบมันก็มีให้เห็นคือเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าได้แล้วก็อยากให้หยุดท่านผู้ชมอ่าสโลแกนแอดมินหน่อยได้แล้วคือหยุดนะคะอ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อกาชาดกลับมาแล้วเด้ท่านผู้ชม กาชาดกลับมาแล้วเมื่อนี้เบิ่งเลขกะบ่ค่อยสูงปานใดเนาะค่ะเนาะก็มีเลขต่ำอยู่ท่านผู้ชมบ่ค่อยสูงปานใดวันศุกร์หกคู่เด่นเน้นเจาะหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสองสามหกสี่สามสี่ต่อมากะจุดสามตัวเด้อค่ะเด้อจุดสามตัวท่านผู้ชมเอาสำหรับท้ายคลิปนี้คุณพ่อคุณแม่พี่ๆท่านใดที่จะสั่งสบู่กาแฟยาสีฟันนะคะเนาะกะโทรสั่งได้เลย สั่งสบู่กาแฟยาสีฟันนะคะ โทรสั่งที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ หรือทักไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า นะคะ สำหรับคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ